ครับช่องกดด็อกครับวันนี้พามาดู BYD SeaLion เจ็ด นะ ครับก็ราคานะถ้าเป็นตัวธรรมดาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย มีส่วนลดไหมฮะ อ๋อ ถ้าเป็นตัว Performance นะครับอยู่ที่ล้านสองสี่เก้านะครับ โหน่าซื้อสวย สวยสวยอันนี้เข้าไปดูได้ เดี๋ยวดูข้างในฮะ โอ้หรูดี หรูนะหรูข้างในสวยเลย บอยมาลองนั่งรถพี่ก่อนฟัง <laughs> เฮ้ยข้างในสวยมากเลย
หน้าจอแบบ
เออ หน้าจออย่างใหญ่อะนะฮะ คือตกใจทำไมทำสวยอย่างนี้ เกียร์แบบคริสตัล อืม เดี๋ยวดูด้านหลังนะฮะว่าเป็นยังไง ด้านในโอ้โหกว้าง คือคนถ่ายยังตกใจฮะมันทำไมมันสวยทำสวยเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยว โหกว้างอ่ะกว้างมากเลยบอย คือดีไซน์ด้านข้างด้านหน้านี่สวยมากเลย ข้างหลังก็กว้างนะ เออทำสวยดีอะราคาไม่แพงเลย ก็ใครสนใจมาดูได้นะครับอันนี้ผมดูที่ ศูนย์ บี วาย ดี โคราชนะ ทางไปจอหอ
อ๋ออ๋อถ้าตัวปลั๊กอินจะเป็นตัวซิปอันนี้จะเป็นไฟฟ้า ที่มาใหม่ล่าสุดเลย
อืม
หลังจากวันที่สี่ราคาจะเพิ่มอีกหนึ่งแสนบาท ตอนนี้ราคาเต็มเกินคือราคา
คือมันทำเหมือนซีไลออน เนาะเก๋งอะแต่ตัวนี้อูใหญ่สวยเลย โอเคครับถ้าสนใจก็มาดูได้ นะฮะ ราคาดอกเบี้ยอะไรก็ ลองกด stop ดูจากของผมได้นะ เห็นก็บอกว่าถ้าเกินวันที่ ถ้าเกินวันที่สิบก็จะขึ้น อีกแสนหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าลูกค้าเร่งจองกันแล้วก็รถอ่ะอย่างเดือนเนี้ยมาลง
สวยมาก